ดีค่ะ เซลล์แนตตี้ตัวกลมมาแล้วจ้าวันนี้นะคะ มาหาลูกค้าที่กำลังมองหากระบะแคปขับง่ายนะคะ นั่นก็คือเกียร์ออโต้นั่นเอง จะบอกไว้เลยนะคะว่ารถกระบะแคปที่เป็นเกียร์ออโต้เนี่ยหายากมากๆเลยนะคะ ตอนนี้เนี่ยหนีไม่พ้นเรื่องความสะดวกสบายนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเกียร์ออโต้ตอบโจทย์แน่นอนค่ะสำหรับคันนี้นะคะเป็นเจ้า Isuzu Highlander D-Max เอ้ย Isuzu D-Max Highlander เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี ตัวนี้เครื่องเดิมน็อตเดิมทั้งคันไม่ขยับนะคะ ขยับแค่เพียงน็อตแพดน็อตแบตเตอรี่ เพราะเราเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้ใหม่นั่นเองนะคะ คันนี้นะคะรถสวยเลี่ยมกริบเลยนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเราไปดูภายนอกรอบนอกกันนิดนึงนะคะ คันนี้จะได้กระจังหน้าโครเมียมแบบนี้นะคะ โลโก้ Isuzu เป็นโครเมียมแบบนี้นะจ๊ะ และที่สำคัญคันนี้นะคะ ได้แม็กใหม่ยางใหม่ เอ้ยไม่ใช่ได้ยางใหม่แต่แม็กเดิม แม็กเดิมๆแบบนี้แต่ได้ยางใหม่ไปเลยสี่เส้น คันนี้ได้รถปี สองพันสิบสอง เกียร์ออโต้นั่นเองนะคะ คันนี้นะคะราคาอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะคะ คันนี้คอนโซลนะคะ เป็นสีดำตัดโครเมียมนิดหน่อยนะคะ ตัวนี้นะคะพวงมาลัย power นะคะ multi function นะคะ ตัวนี้นะอ่าคันนี้จะได้เป็นเกียร์ออโต้และที่สำคัญได้เบาะหนังดูแลรักษาง่ายอ่าคันนี้เป็นตัว Highlander ตัวสูง เพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องมีราวบันไดมาให้นะคะ ตัวนี้นะคะกับเจ้า Isuzu Highlander เกียร์ออโต้รถปี สองพันสิบสอง ราคา สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาท ลูกค้าจ๋า ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ บอกเลยว่าออกรถกันแนตตี้พกเงินมา หนึ่งร้อย บาทมีทอน รีบโทรหาแนตตี้เดี๋ยวนี้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ เก้า ห้า สี่ หนึ่ง ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า เก้า สี่ เก้า ห้า สี่ หนึ่ง ศูนย์ แปด โทรมาและรีบบอกว่าขอใส่แนตตี้จ้า